สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูปารณีอภิสราธิรัตน์ครูเน็กนะคะ ในวันนี้จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของสระกันบ้างนะคะ นั่นก็คือสระเอะนั่นเอง สระเอะนะคะ เด็กๆจะได้รู้จักคำสระเอะนะ ฝึกอ่านคำรวมไปถึงประโยคเกี่ยวกับคำสระเอะด้วยนะ เด็กๆจะได้นำไปใช้ได้อย่างถูกต้องและฝึกอ่านได้อย่างถูกต้องนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปอ่านกันเลย สระเอะ ไม่มีตัวสะกด เราไปฝึกอ่านนะคะ เตะ เปะ เละ เจ เกะ ถ้ามีตัวสะกด กอ เอะ บอ เก็บ ตัวสะกดก็คือบอใบไม้นั่นเอง ฝึกอ่านคำค่ะ เล็บ เห็บ เจ็บ เย็บ เก็บ ตัวต่อไป ตัวสะกดเป็นดอเด็กนะคะ เห็ด เจ็ด เผ็ด เม็ด เป็ด ต่อไปตัวสะกดเป็นนอหนูนะคะ อ่านเลยค่ะ เป็น เห็น เย็น เข็น เซ็น บรรทัดต่อไป เด็ก เล็ก เซ็ง เล็ง เข็ม เล็ม เค็ม เต็ม อ่านกันต่อเลยนะคะ ฉันชอบเห็ดหลายชนิด เห็ดมีรูปร่างแตกต่างกัน ดอกเล็ก ดอกใหญ่ ดอกกลม ดอกแบน ดอกสั้น ดอกยาว เห็ดนางฟ้า เด็กๆดูรูปด้วยนะคะ เห็ดหูหนูดำ เห็ดหูหนูขาว และเห็ดเข็มทองค่ะ เด็กๆบางคนอาจจะเคยได้ทานนะคะ เห็ดเหล่านี้ เพื่อนๆรู้ไหม ทำไมฉันชอบกินเห็ดและรู้จักเห็ดดี ฉันจะบอกให้ เพราะครอบครัวของฉันปลูกเห็ดขาย ฉันจึงเห็นเห็ดทุกวัน ที่บ้านฉันมีโรงเพาะเห็ดเจ็ดโรง ฉันเรียกว่าบ้านเห็ด ในบ้านเห็ดมีชั้นวางเห็ดสิบเอ็ดแถว แต่ละแถวเต็มไปด้วยก้อนเห็ด เต็มไปหมดเลยนะคะก้อนเห็ด ฉันชอบช่วยพ่อแม่เก็บเห็ด เวลาเย็น ก่อนเก็บ ต้องเช็ดมือ และเล็บให้สะอาดนะคะ ที่บ้านฉันมีเป็ด เป็ดชอบเล็มกินหญ้าในสวนใกล้ๆบ้านเห็ด เด็กๆสังเกตคำสระเอะด้วยนะคะ ฉันรักบ้านเห็ดของฉัน ฉันรักเป็ดของฉัน ฉันเล่นในสวนทุกวัน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปคำสระเอะไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านนะคะ และที่สำคัญฝึกเขียนให้ถูกต้องนะ เพื่อที่จะได้ฝึกใช้ประโยคในการสื่อสารได้ถูกต้องด้วยนะคะ และกลับมาพบกับคุณครูได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ